วันนี้เป็นวิดีโอที่ผมอยากจะมาพูดเรื่องนี้นะครับทุกคน เนื่องจากว่ามักจะมีหลายๆคนเนี่ยมาปรึกษาผมเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกผิดเวลาที่จำโค้ดไม่ได้นะครับ จริงๆมีเยอะเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า อยากจะทำวิดีโอเนี้ยขึ้นมาตอบคำถามแล้วก็มาแก้ปัญหาเนี้ยนะครับให้กับทุกคนเลยนะครับผม ซึ่งผมจะบอกว่าการที่เรารู้สึกผิดกับการจำโค้ดไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะที่โปรแกรมเมอร์หรือว่า dev ทุกคนเนี่ยคือเจอกันนะครับ โดยเฉพาะอันเนี้ยคือผมว่าส่วนใหญ่เลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น หรือว่าต้องทำงานกับพวกภาษาหรือเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราจำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยผมเลยอยากจะบอกว่าความจริงเนี่ยมันก็คือการจำโค้ดได้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายหลักของการเป็น dev หรือว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีนะครับผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเราไม่ต้องรู้สึกผิดนะฮะทีเนี้ยถามว่าทำไมเราถึงไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาที่เราแบบไปเรียนรู้อะไรไปเรียนรู้ภาษา framework อะไรต่างๆ library เนี่ยแล้วเราจำไม่ได้นะครับเหตุผลแรกก็คือโค้ดเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษา framework library ใหม่ๆนะครับมันมีเกิดขึ้นตลอดนะฮะแล้วก็ของเก่าเนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราพยายามจำทุกอย่างเนี่ยแน่นอนว่าเราจะไม่มีวันไล่ทันเลยนะครับวิธีที่ดีที่สุดนะก็คือไปเปิด document ดูหรือถาม AI ก็ได้นะฮะอันนี้เหตุผลแรกก็คือโค้ดเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็คือมันไม่ได้จำเป็นต้องจำหมดทุกฟังก์ชันทุกคำสั่งนะครับทีนี้เหตุผลที่2นะครับก็คือมันมีเครื่องมือช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นอยู่แล้วอย่างเช่น IDE อย่าง VS Code เงี้ยนะครับหรือพวกตัวช่วย Auto Complete หรือแม้แต่พวก AI การ search อะไรพวกนี้นะครับ คือเวลาเราจำไม่ได้เนี่ย เราก็ใช้พวกนี้ได้นะฮะ ซึ่งเครื่องมือพวกนี้มันก็มีไว้ให้ช่วยลดภาระในการจำแล้วเอาเวลาเนี่ยไปแก้ปัญหาหรือไปทำสิ่งที่มันสำคัญจริงๆนะครับผม ทีนี้เหตุผลที่3นะครับทุกคนก็คือปัญหาเนี่ยมันคือสิ่งที่มันสำคัญกว่านะครับ อันนี้คืออยากจะเน้นย้ำเลยนะครับ คือตรงนี้จะบอกว่าโปรแกรมเมอร์ที่เก่งเนี่ยก็คือคนที่เข้าใจปัญหาแล้วก็รู้วิธีแก้ปัญหาไม่ใช่คนที่จำ syntax ได้ทุกบรรทัดนะ ซึ่งการที่เราเนี่ยต้องไปหาข้อมูลหรือว่าดู document ดูเอกสารประกอบเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแก้ปัญหานะฮะ ดังนั้นเนี่ยคือไม่ต้องไปรู้สึกผิดนะฮะ อะไรจำไม่ได้ก็อย่างที่บอกว่า search ใช้ AI ช่วยคือมันไม่ได้ผิดนะครับ แล้วทีนี้เหตุผลที่4นะครับ อันนี้ก็คือสมองของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้จำโค้ดนะฮะ สมองของเราเนี่ยมันมีไว้เพื่อคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็แก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากกว่าแค่การท่องจำนะครับผม แต่แน่นอนแหละว่ามันก็จะมีปัญหาหนึ่งที่แบบอย่างน้องๆบางคนเนี่ยจะไปแข่งเขียนโค้ดจะไปแข่งทำเว็บอะไรเงี้ยแล้วมันจะต้องแบบห้ามใช้ใช่ไหมห้ามใช้พวก AI ห้ามใช้เครื่องมือช่วยอะไรเงี้ยคือต้องจำให้ได้แล้วต้องเขียนแบบเขียนให้ได้อ่ะอันเนี้ยจริงๆมันก็มีวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างจะต้องอดทนหน่อยก็คือมันต้องทำซ้ำๆนะฮะนะฮะแต่เอาจริงๆนะคืออันเนี้ยจะบอกทุกคนว่าถ้ามีน้องๆคนไหนมีปัญหาตรงเนี้ยแล้วแบบสมมติเราจะไปแข่งไปแข่งเขียนเว็บอะไรเงี้ยซึ่งตัวผมเองตัวพี่เองก็เคยทำมานะครับวิธีแก้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือต้องฝึกบ่อยๆฝึกซ้ำๆย้ำๆอยู่อย่างนั้นน่ะจนมันจำได้อ่ะนะฮะแต่นั่นแหละคือถ้าในการทำงานจริงๆเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องจำนะครับแต่ในการแข่งแบบนั้นน่ะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือสมัยที่เรียนอยู่เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าแข่งศิลปะหัตถกรรมนะฮะก็ไปแข่งเนี่ยแหละเขียนเว็บทำเว็บอะไรเงี้ยมีเวลาให้ประมาณ6ชั่วโมงแต่ก็เขาจะไม่ได้แบบมีเครื่องมือมีอะไรให้เรานะครับคือให้เราแบบเขียนจากความจำของเราอะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยจำได้ว่าไปฝึกแข่งทักษะเขียนเว็บด้วย PHP นะฮะตอนนั้นจำได้ว่าก็เขียนได้แค่หน้าเว็บนะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่ทำเป็นส่วน PHP ก็ทำไม่เป็นก็ปล่อยไหลไปเลยนะครับก็ไม่ได้ที่1หรอกเพราะว่าเราทำไม่ได้ทำได้แค่หน้าเว็บแต่นั่นแหละนะครับก็คือถ้าเราจะต้องไปแข่งอะไรเงี้ยก็ต้องฝึกซ้อมเยอะๆนะครับแต่จริงๆอ่ะในโลกความเป็นจริงอย่างที่บอกว่ามันไม่มีใครมานั่งจำอันเนี้ยบอกเลยนะครับปัญหาหนึ่งอันเนี้ยอย่างที่เห็นแบบเห็นชัดมากๆเลยก็คือเด็กๆเนี่ยชอบถูกสอนว่าการเป็นคนจำเก่งเนี่ยคือคนเก่งนะครับทั้งที่จริงแล้วเนี่ยในชีวิตจริงเลยนะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันไม่มีใครที่จะมาจำอะไรได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นก็ใช้เครื่องมือAI Google Search Stack Overflow นู่นนี่นั่นใช้ได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยมาพูดถึงสิ่งที่เราควรโฟกัสนะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราควรโฟกัสอะไรนะครับอันนี้จะบอกว่าแทนที่เราจะรู้สึกผิดนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปลี่ยนมุมมองมาโฟกัสสิ่งเหล่านี้แทนนะครับ1ก็คือความเข้าใจหลักการนะครับคือเราต้องเข้าใจว่าโค้ดเนี่ยทำไมมันถึงทำงานแบบนั้นนะครับและโค้ดแต่ละส่วนเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะครับการเข้าใจหลักการเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถเขียนโค้ดได้ในทุกภาษานั่นเองนะครับผมจากนั้น2นะครับก็คือการหาวิธีแก้ปัญหานะครับผมตรงนี้คือเราจะต้องฝึกฝนทักษะการค้นหาข้อมูลการอ่าน document อ่านเอกสารนะครับแล้วก็การทำความเข้าใจโค้ดของคนอื่นนะครับซึ่งอันนี้เป็นทักษะที่สำคัญมากๆของการเป็น dev เลยนะครับผมจากนั้นเรื่องสุดท้ายนะครับที่อยากจะให้โฟกัสเนี่ยก็คือการใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือนี่แหละเรียนรู้การใช้ IDE debugger เครื่องมือต่างๆแบบพวก AI เนี่ยก็ใช้ได้นะครับเพื่อให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมดังนั้นสรุปเลยนะครับทุกคนก็คือการจำโค้ดไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งอันนี้เลิกเชื่อแบบนั้นสักทีนะอันนี้คือขอร้องนะฮะเลิกเชื่อว่าคนจำไม่เก่งหรือว่า การที่เราเป็นคนลืมอะไรอย่างเงี้ยคือเฮ้ยเราไม่เก่งหรือเปล่านะครับก็นั่นแหละคืออยากจะบอกว่ามันไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งนะครับแต่มันเป็นสัญญาณว่าเราเนี่ยกำลังใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคิดวิเคราะห์และก็แก้ปัญหานะครับซึ่งตรงนี้จะบอกว่ามันเป็นทักษะที่สำคัญกว่ามากๆนะในโลกของการเขียนโปรแกรมนะครับบางคนจะรู้สึกว่าทักษะที่สำคัญคือการจำแต่จริงๆแล้วนี่แหละคือการแก้ปัญหานั่นเองนะครับผมก็อยากให้จำแบบนี้เลยก็คือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์จากโค้ดได้สำเร็จแล้วก็มีประสิทธิภาพนะไม่ใช่การไปนั่งจำแบบพวกคำสั่งฟังก์ชันอะไรทั้งหมดนะครับผมอันเนี้ยก็อยากจะเป็นวิดีโอที่เรียกสตินะครับมาเตือนสติแบบคนหลายๆคนน่ะน้องๆอย่างเงี้ยนะครับหรือใครก็ตามที่กำลังมาฝึกเขียนโค้ดเนี่ยนะครับเพราะว่าปัญหาเนี้ยอย่างที่บอกว่ามีคนมีปัญหาตรงนี้เยอะนะฮะแล้วก็จะรู้สึกแย่รู้สึกผิดมาปรึกษาบ่อยๆนะครับเลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาตอบปัญหานะครับมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับดังนั้นนี่แหละใครที่รู้สึกผิดก็เชื่อว่าวิดีโอนี้นะครับจะให้ทุกคนเลิกรู้สึกอย่างนั้นสักทีนะครับก็อย่างที่บอกว่าการจำโค้ดไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบคอขาดบาดตายเลยนะครับคือคนที่ทำงานจริงๆอ่ะคนที่เขาเป็นโปรแกรมเมอร์จริงๆรวมไปถึงโปรแกรมเมอร์เก่งๆด้วยไม่มีใครจำแบบพวกโค้ดใน framework ในภาษานู้นนี้นั้นได้หมดนะครับเขาก็ search เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น junior senior เป็นเจ้าของบริษัทเป็น CEO ก็ search เหมือนกันไม่มีใครจำได้นะครับก็เลิกเชื่อว่าการเขียนโปรแกรมคือการจำโค้ดทั้งหมดนะอันนี้คือจริงๆนะทุกวันนี้ก็ยังมีคนเชื่อแบบนั้นอยู่ก็เลยอยากจะให้เลิกเชื่อได้แล้วนะครับผมโอเคนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอที่ทำให้ทุกคนนะครับเลิกรู้สึกแย่รู้สึกกลัวการจำโค้ดไม่ได้แล้วไปทำในสิ่งที่มันสำคัญจริงๆนั่นก็คือฝึกทักษะในการแก้ปัญหานะครับอะไรที่จำไม่ได้ไม่รู้ก็ search นะครับหรือใช้ AI ในการช่วยฝึกฝนช่วยเรียนรู้นั่นเองนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับโดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ